อ่าสวัสดีครับพี่น้องมา กินอ่าตับไก่คั่ว แล้วก็นี่คือเจียวปลาแหลกแล้วก็กระถินครับ ที่ตับไก่คั่วถ้าไม่มีเจียวปลาแหลกมันก็ไม่นั่นนะขออนุญาตใช้มือครับ อืม ตอนเช้าทำบกหม้อให้น้องรุ่นกิน นะน้องรุ่นเขาทำ คั่วตับไก่ให้กิน อะไรที่เป็นเหมือนเหมือนกันก็สะโลนะ อืม อืม นั่นก็เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดพริกแกงน่ะมั้ง อืม อืมอย่าปล่อย พงกินข้าวอย่าปันตัวพงกำไร มันน้ำหนาวไก่เนี่ย หายไปกำลูกว่าพงอ่ะ
พี่คุยมั้ง
นับลำตัวอยู่
เดี๋ยวกันละมา
มาเข้า
ทำไมเขาว่าก็มา
ตัวมือของเขาอ่ะ
ฮัลโหล
เอาหวังđó là
บอกฮะครับ
nó chập khung mà mà
ที่พัดไปหนังหมูนี่ค่ะ เนี่ยถุยอย่างกันนี่น่ะ
ừ
อ๋อรวดมา หมอเอาเยอะมันเอาตอกที่บ้าน
ừ
มันมาตอกกันนี่
ừ นี่ อืมป้าไปอยู่ ป้าหลงคอ
ขับฉันนำมาน้องที่มันถูมาเมื่อกี้น่ะ
อืม
ฉันนำมาเนี่ยว่าอย่างเขาว่า
แต่เอากันหน้าแก้ไว้ตอนที่ถัก
แต่ว่ามันถูมันเฮ็ดอย่างไรว่าเฮ็ด เก่งผู้ใด มันถือ
nó rồi nó rồi mới เรียกตานมาในห้องทาง
เดี๋ยวที่เฮ็ดให้มันหยอก ตัวลงในก็หันในเมืองไทยเนี่ยก็ปูนะเขา
อืม
อันถือว่าต้องขี่ก้าวกับแข่งไก่นี่ จึงไหนไหนรถต้องถือ
กินน้ำมาข้าว
เดียว ก็ว่ากะไปกลางให้ก็ขึ้นรถอัน
หาเรียก
รถจึงไหนกว่ามันกะของ เอาไว้รถให้คือ มีคำต้องมอกเตอร์
เอาตับไก่ไว้ปลากิน หัวเอากินกินปักไว้มา
ตามไปอีกอ่ะ
หืม จำจำด้วย อืม เมื่อเรียกเนี่ยค่ะเป็นต้น ใจปล่อยปล่อยเดี๋ยวก็มาออกไปก่อนนะ ตับไก่โคกมาทำไม เนี่ยสู้กับเมื่อกี้เนี่ยมาเป็นที่แบบ
มันก็ให้ทางตัวยังเด้อ
หืม
ก็ก็อย่าง
อืมแล้วก็ อืม
หันก้นก็นี่นั่นน่ะเขานี่น่ะ
ป้นงานขึ้นนางป้นขึ้นหนึ่ง
เออ มันแต่ทางอายุอ๋อเป็นหมักเป็นหมักเลยนั่นน่ะ
มากระถิน กับส้มตำ
อ่ะก็ว่าคนนึงที่หาเด็กมันก็เนี่ย
อืม
อืม
ร้อน ก้อยหนึ่งก้อยหยก
ฮัลโหลให้ ไปปอ จะประมาณคิดปะนะ
ฮะอย่าง
น้ำกวนมีกวนวะ
อย่างอันนั้นนำตัวคนแบบ
ยี่ลืมหน่อยชื่อเหรอเตี้ย
เปิ่นมาขายว่าตัวเดียว
อือฮึ
ห่างหันเสือ นี่ไปนี่ไป ได้กินน้ำมั้ยเนี่ย
เราทานเพื่อเกี่ยวแบบว่าเราตั้งผลแล้วล่ะ ตั้งจุ
เคยกิน
มาไหนมา น้องหลังอะไรมากินเขาอ่ะ เออใช่ไหมโยม
กับข้าว
อะไร
กูอาเขาก็ตำมันยังถึงตำผมหัว
นี่กันเลยอ่ะ
มีคนตำ
ไม่รู้
คนน้ำบ่น้ำตำ
มันน่ารักแบบไหนมันบอกว่าเวลานอนมันไปตกปลาตอนเย็นๆกันไปนอนเฝ้าดู เพราะเห็นคนอื่นเคยมาหรือว่าผีหรืออะไรก็แล้วแต่นั้นจะเห่าก่อน ก่อนไม่มา มันต้องมันคล้ายๆกับว่า มันหอน น้องจริง
ก้อยหนึ่ง
กินอิ่มแล้วครับพี่น้อง พอแล้วซ้ำนี่อืม เอามามี
แม่แดง เอ๊ะเอ๊ะ
มานั่นอันห้องโค้ง มี มีเด็กก็ผังจะมีมา ในก็เห็นนั่นดอกบะ
อืม
เป็นมาใต้ก็เห็นมันมี ทำทำจ้องก่อนห่างรถเนี่ย มาที่ไหน
แล้วก็ที่เก
อืม
ยังก็หลายกำก็มันกำมันเนาะกำนี่ก็ กำหมอมันน่ะ
มาหักกันไปงั้นพวกกันนะ
มาหกกัน
มาหกกำมาหกกำ
สี่กัน
มาหกกำนั่นยังเหรอ
สี่กัน
มาที่กำ
หกกัน
มานกกำ
อร่อย
มานกกำ
อ่ะโอเคครับพี่น้อง
อา
<laughs> เจ๊บอกว่าอร่อยมากไม่อร่อยมากก็หมดเกลี้ยงนะคะพี่น้องเนาะหิวเลยแล้วก็
ตาตา
คลิปไหนพี่น้องเขาแบบว่าประทับใจก็แชร์นะครับคลิปไหนประทับใจก็แชร์นะครับโอเคขอบคุณมากครับพี่น้องเนาะ มือเหลือเข้าไว้ข้างเดียวครับโอเคขอบคุณครับ